Crystal Shop บริการเติม Robux ส่งเพชร All Star ส่งผลและ game pass map Blox Fruits และบริการรับฟาร์ม map ต่างๆ ใครสนใจแล้วก็ลิงก์ใต้คลิปเลยนะครับ ฮ่าฮ่าอ่าโอเคครับผมก็ต้องสู้ฟังแล้วก็ท่านผู้ชมท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้ครับอยู่ผมมิสเตอร์ซูนเดิมเพิ่มเติมก็มีแต่เล่นที่ผมอ่ะวันนี้ครับเดี๋ยวพี่จะมารีวิวในส่วนของเทรนเนอร์ Amon หรือว่า Battle Amon ซึ่งมันเป็นตัวแบบนี้ยืนอยู่เนาะก็จริงๆคือพี่อ่ะได้อัดคลิปไปแล้วแล้วก็เหมือนคลิปอ่ะไฟล์มันเสียแล้วก็พี่ก็ได้ทำครบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยครับผมก็เอาง่ายๆนะก็คือหลักการมันไม่ใช่หลักการเนี่ยมันเป็นแบบรูปแบบหรือว่ามินิเกมในการเล่นเนี่ยเวลาเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยของจูโซมันจะเป็นการให้เราคลิกเมาส์ตามตามปุ่มใช่ปะแต่ว่าอันนี้น่ะมันให้เราเหมือนเหมือนเปรียบเสมือนแบบเข้าไปปุ๊บเนี่ยแล้วก็ให้เราเนี่ยกดแป้นพิมพ์ให้ทันนะผมก็คือจะเป็นพวกตัว E ตัว A ตัว S ตัว D ตัว U ตัว L ตัว M อะไรแบบแบบนี้ก็คือให้เรากดให้ทันภายในเวลาที่กำหนดแล้วก็กดแล้วต้องห้ามพลาดเลย <laughs> ประมาณแบบนี้เนาะก็อาจจะยากไอไออันนี้อาจจะยากส่วนหนึ่งเพราะว่าบางคนที่แบบเหมือนไม่ได้ทันอะไรมากก็สามารถฝากเพื่อนหรือฝากอะไรทำได้นะแต่ว่าเอาตรงก็คือพยายามด้วยตัวเองดีกว่าเพราะว่าถ้ามันทำได้มันจะภูมิใจนะครับ โอเคก็อันนี้ก็คือพี่ได้อ่าเรียบร้อยผมของพี่พี่ได้ทำเป็นที่เรียบร้อยแล้วเนาะก็อ่าเสียดายไม่ได้เอาคลิปแบบตอนที่ทำให้ทุกคนดูนะ <laughs> เพราะไฟล์มันเสียแต่ว่าก็ไม่เป็นไรแล้วกันก็อย่างนั้นก็คือเราก็ได้แล้วนะผมอ่ะเดี๋ยวพี่จะมาอธิบายสั้นๆเลยแล้วกันอันนี้นะพี่ไม่ทราบว่ามันคืออะไรนะว่าไอไอในส่วนของแบบไอคุณสมบัติมาเนี่ยประมาณยังไงสั้นๆเลยคือมันประมาณแบบหลังจากที่เหมือนไอเอฟเฟกเนี่ยมันจะ delay อะไรสักอย่างเนี่ย ศูนย์จุดห้า แล้วก็เสร็จแล้วหลังจากที่เราใช้เนี่ยมันจะมีผลอยู่ประมาณสองวิก็คือมันเป็นการ anti gap anti gap เนี่ยไม่รู้ว่ามันเป็น anti แบบเหมือนเวลาเราเราตีโดนศัตรูมันเปิดมันเปิดอาวุธไม่ได้หรือว่ามันกด skill อะไรไม่ได้อันนี้พี่ก็ไม่ทราบเหมือนกันว่ามันมันยังไงเนาะแต่ว่าเขาบอกว่าอันนี้ มันจะ cooldown อยู่ที่ประมาณสามสิบวินาทีเนาะก็น่าจะเป็นประมาณอย่างนี้แหละ <laughs> โอเคก็เดี๋ยวพี่จะอ่าเริ่มใส่สล็อตเลยแล้วกันนะครับ อ่าเดี๋ยวพี่เอาสล็อตแรกเป็นไอ้นี่ก่อนแล้วกันเป็นจูโซ Battle นะเดี๋ยวเอาเป็นสล็อตหนึ่งก่อนจูโซ Battle เนาะ อ่ะแล้วก็เสร็จแล้วก็สล็อตสองนี่เป็น อ่าจูโซปกติจูโซปกติอยู่ไหนวะอ่ะให้เป็นเป็น speed เนาะอ่ะเดี๋ยวให้ขึ้นใน success ก่อนแล้วเสร็จแล้วก็อันที่สามเป็น Battle โคทาโร่อาร์มอนเนาะก็เอาเป็น อ่าแบบนี้ในการสล็อตสามนะผมโอเคก็จะเป็นประมาณอย่างนี้เนาะอ่ะก็คือมันจะทำให้เหมือนตัวเราเนี่ยมัน dash ไวขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคือความเร็วในการ dash เนี่ยมันมันมันไม่ได้แบบกดกด dash แล้วมันไวขึ้นนะแต่แค่แบบเหมือนเหมือน speed ในการ dash อ่ะมันไกลขึ้นนะก็ไม่ได้เชิงว่าไกลมากโอเคก็ลองด้วยกันมันจะเป็นแบบประมาณยังไงวะ <laughs> คือแบบศัตรูไม่สามารถเปิดอะไรได้เหรอประมาณยังไงวะคืองงเหมือนกันแต่ว่าใครที่รู้ที่อะไรก็สามารถที่จะคอมเมนต์บอกได้นะครับว่ามันคืออะไรมันเป็นประมาณยังไงเนาะโอเคเดี๋ยวพี่จะลอง skill ใส่ไอ้ตัวนี้เลยกันเฮ้ยตัวนี้มันตายแน่ถ้าพี่ skill ใส่เนี่ยพี่ต้องไป skill ใส่ไอ้พวกอันนี้ดิพวกไอ้ที่เป็นบอสบอสมันก็ยังไม่เกิด what เอ้ยบอสยังไม่เกิดเหรอเอ้ยนี่เกิดแล้ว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 โอเคเดี๋ยวพี่จะลองดูว่ามันมีผลอะไรมั่งเนาะโอเคมาก็เดี๋ยวจะลองกับไอ้ตัวนี้แล้วกันไอ้แล้ววะไอ้ไอ้โตเนี่ยเรากดปุ๊บเนี่ยยังไงมันยังไงวะมันมีอะไรเพิ่มเติมไหมมันก็ยัง skill ได้อยู่นะหรือว่า cooldown มัน cooldown ไปแล้ววะ <laughs> มันก็ยัง skill ได้นะอันนี้ไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะงงงงงงงไก่ว่ามันคืออะไรวะอย่างเงี้ยก็ถือว่าช่างมันละกันก็อย่างน้อยเดี๋ยวถ้าพี่รู้หรือว่ากระจ่างว่ามันคืออะไรก็จะค่อยมาบอกอีกทีแล้วกัน <laughs> ไม่รู้ว่ามันคืออะไร anti gap ก็คือใครที่รู้ก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะจะได้รู้กันอย่างชัดเจนเพราะว่ามันก็ยังงงคือคือมันมันไม่เชิงแบบอธิบายเข้าใจยากแต่ว่าพี่ไม่รู้มากกว่าแล้วก็ไม่ได้แบบเล่นโลกูอะไรมากเหมือนเมื่อก่อนอะไรก็เลยไม่เข้าใจอะไรนะผมก็เนี่ยมันแบบประมาณบอกว่าอาอามอนกิฟอ่าเคิร์นิ่งอะไรสักอย่างเนี่ยเดี๋ยวพี่ลองไปแปลดูดิเอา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 ไปแปลกับไอ้ Google Translate ที่มันแบบแปลแปลกๆแปลกับ Siri มันบอกว่า utility ต่อต้านการคว้า Cunning Just อะไรสักอย่างเนี่ยในการเปลี่ยนโหมดคือประมาณแบบมัน anti การเปลี่ยนโหมดเหรอคือแบบเหมือนแบบเวลาเราเราตีศัตรูอย่างเงี้ยเปิดไม่ได้อะอย่างเช่นแบบสลับจากร่างหนึ่งไปร่างสองหรือว่าเขาจาหนึ่งไปเข้าจาสองอะไรแบบนี้เหรอ <laughs> บ้านะมันไม่ได้เหรอน่าน่าจะเป็นอย่างนั้นนะพี่ว่าเพราะว่ามันมันก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะมันมันก็เป็นอย่างนั้นแหละคือมันมันมันก็มีไม่กี่อย่างหรอกเอาตรงมันก็มีไม่กี่อย่างคิดว่าน่าจะเป็นในส่วนแบบนั้นนะสลับที่พี่คิดนะน่าจะเป็นแบบนั้นก็อ่ารอบนี้เราก็ไม่รู้ว่าจะทำอะไรเราตีบอสลองดูแล้วกันเผื่อมันมีอะไรที่มันเพิ่มเติมนะ <laughs> เผื่อมันมีอะไรที่แบบเราเราไม่สามารถที่จะอธิบายได้แล้วอยู่ๆมันเกิดขึ้นอย่างเงี้ยเอออ่ะเดี๋ยวลองดูกันมันก็ไม่ได้ anti อะไรนะ anti น่าจะเป็นการเปิดปิดอาวุธแหละพี่ว่านะมันก็คงมีไม่กี่อย่างหรอกการ anti มันจะ anti แบบแบบอะไรอะ anti แบบสามศูนย์สามอย่างเงี้ย entity สามศูนย์สามเหรอ <laughs> มันก็ไม่มีทางเป็นไปได้อย่างเงี้ยเออน่าจะเป็นเปิดเป็นอาวุธแหละสำหรับความคิดพี่ที่ที่คิดว่าณตอนนี้มันจะเป็นอย่างนั้นนะก็คิดว่าน่าจะเป็นแบบ anti การสับเปลี่ยนโหมดอย่างเช่นแบบอ่ะอย่างเช่นพี่ตอนนี้อยู่ในอะไรวะอยู่ในไอ้ไคกาเนี่ยร่างสองใช่ปะแล้วพี่ก็กดปิดปุ๊บแล้วก็สับไปร่างหนึ่งน่าจะเป็นแบบนี้นะที่พี่คิดว่า <laughs> คือแบบ anti anti แบบไม่ให้เปลี่ยนอะไรเงี้ยใช่ปะน่าจะเป็นแบบนี้มากกว่าโอเคทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้เนาะก็คลิปนี้ก็โคตรไร้สาระเลย <laughs> คนคนดูเข้ามาก็งงว่าดูอะไรวะได้อะไรวะเงี้ยก็ <laughs> อย่างว่านะก็เป็นคลิปที่แบบให้คนดูที่เขารู้จริงๆเนี่ยได้มาเม้นจะได้รู้สักทีว่ามันคืออะไรนะก็ใต้คลิปนะใต้คลิปคือคำตอบแล้วคนคลิปนี้เนาะในคลิปก็ไม่มีอะไรนะก็คือคำตอบคือใต้คลิปหรือว่าตรงคอมเมนต์เนาะโอเคทุกคนก็ถือว่าคลิปนี้ครับพี่ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วผมโอเคผมก็สวัสดีครับบ๊ายบายครับจุ๊บไปแล้ว